สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้าชูช่องสาวภูพานพารวยเนาะค่ะในคลิปนี้ก็มีแนวทางของเลข ถุงเงินคู่เดียวแอดหนุ่มเชียงใหม่โชว์ล่างเนาะค่ะแล้วก็มหาลาภแล้วก็แนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ ตัวอันเป็นสูตรล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ กะมีอยู่หลายแนวทางเนาะค่ะในคลิปนี้นะคะมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ก่อนอื่นกะ ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ในเด้อค่ะพี่น้องคะท่านใดที่ อยากไปกดติดตามสาวพานทาง Facebook เนาะค่ะเล่นเฟซกะไปกดติดตามได้นะคะตามรูปที่ขึ้นให้เลยเนาะค่ะเพื่อว่าทาง YouTube เกิดปัญหาอีหยังกะจะได้ไปติดตามกันทางนั่นได้เนาะค่ะพี่น้องคะ เฟซของสาวภูพานนะคะ กะบ่ได้ลงแนวทางหวยเนาะค่ะแต่กะไปพูดคุยไปกดติดตามกันได้นะคะ กะฝากในเด้อค่ะพี่น้องคะไปกดติดตามกันนะคะทาง Facebook เนาะค่ะไปเพิ่มเพื่อนหรือไปกดติดตามนะคะไปพูดคุยกันได้เนาะค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องคะกะ ในคลิปนี้นะคะก็ตามที่สาวภูพานได้แจ้งพี่น้องไว้ในต้นคลิปเนาะค่ะก็มีแนวทางอยู่หลายแนวทางนำกันนะคะมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะค่ะกะคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทยเนาะค่ะบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะพี่น้องคะกะ อุดหนุนรัฐบาลเนาะค่ะ ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ กะ ไปเบิ่งแนวทางแรกกันเลยเนาะค่ะพี่น้องคะที่สาวภูพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เริ่มต้นที่แนวทางของแอดรัชนกมีโชคเนาะค่ะสิบล่างนะคะสิบล่างเพิ่นให้มานะคะก็คือเจ็ดกับห้าเนาะค่ะ หน่วยล่างเพิ่นให้มาก็คือศูนย์กับเจ็ดเนาะค่ะสรุปว่า เด่นที่เจ็ดนะคะบ่ว่าจะเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยเนาะค่ะในงวดนี้นะคะ เพิ่นจับคู่มาให้กับมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะห้าศูนย์ ห้าเจ็ดนะคะ เน้นที่เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสิบล่างเพิ่นก็เป็นเจ็ดหน่วยของเพิ่นก็เป็นเจ็ดเนาะค่ะก็คือเด่นที่เจ็ดนะคะถ้ามาเบิ้ลก็อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ แนวทางมหาลาภนะคะในงวด วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมากับเขาที่เด่นเก้าเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะเพิ่นก็ให้มาที่สามกับแปดเนาะค่ะพี่น้องคะก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ วิ่งรูดนะคะกับ เลขเด่นก็คือสามกับแปดเนาะค่ะพี่น้องคะ ตามที่สาวพานได้หาข้อมูลมาเนาะค่ะเลขสามเนี่ยก็จะเด่นล่างมากเลยนะคะพี่น้องคะ ยืนหนึ่งในตอนนี้นะคะเด่นสามเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ ว่าแนวทางในงวดนี้จะมาในทิศทางไหนเนาะค่ะเอาไปเปรียบเทียบกันนะคะกับแนวทางของสำนักอื่นเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเอาไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยนะคะ แนวทางของถุงตังเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนาล่างเด่นสามเนาะค่ะวิ่งรูดสามนะคะก็เหมือนกับ ไปตรงกับมหาลาภเนาะค่ะที่ผ่านมานะคะ เพิ่นจับคู่กับมีเจ็ดสามกับแปดสามเนาะค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะก็ตามที่สาวพานได้ หาข้อมูลมานะคะเลขล่างในงวดนี่ยืนหนึ่งที่สามนะคะพี่น้องคะตามที่ สาวพาน ได้เอาแนวทางมาลงเนาะค่ะก็มีหลายๆแนวทางของหลายสำนักหลายเจ้านะคะ ให้ติดมาจะมีสามนะคะเด่นที่สุดเนาะค่ะ สำหรับ เลขล่างในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนในงวด ที่จะถึงนี่ละเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าจับคู่เพิ่นก็ให้เจ็ดสามกับแปดสามเนาะค่ะ ส่วนใบนี่เป็นคู่เดียวนะคะพี่น้องคะกับเด่นที่สามอีกนะคะจับคู่มาก็คือเจ็ดสามนะคะหางเดียวคู่เดียวเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะเอาไว้ไปเป็นข้อมูลเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบกะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องคะก็อย่าลืมกลับตัวนำนะคะ เจ็ดสามสามเจ็ดเนาะค่ะถ้าวิ่งรูดกะ เอาไปพิจารณาเลยนะคะสามตัวเดียวหางเดียว งวดนี้เนาะค่ะเอาพี่น้องคะกะแคปหน้าจอกันไว้เนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบกะจังซื้อจังลงทุนนะคะถ้าบ่มักบ่ชอบพี่น้อง เอฟ ซี ก็ผ่านได้เลยเนาะค่ะนี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะที่สาวพันเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ให้เอาไปเป็นข้อมูลเนาะค่ะเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ เอาพี่น้องคะเลขอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะคะในงวดที่ผ่านมา ของเพิ่นก็ยังให้เข่าอยู่นะคะ สำหรับนักวิ่งวิ่งศูนย์แล้วได้ตังค์เนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะก็คือออกศูนย์เก้าเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นก็ยังบอกว่าในงวดนี้ห้ายังอยู่นะครับ สำหรับนักวิ่งวิ่งเจ็ดวิ่งแล้วได้ตังค์เนาะค่ะ เอาไปพิจารณากันนะคะสำหรับเลขเจ็ดนะคะก็จะไปตรงกับ แอดรัชนกมีโชคเนาะค่ะเด่นที่หลักสิบและหลักหน่วยนะคะของเพิ่นเนาะค่ะ และก็จะไปตรงกับถุงเงินและก็คู่เดียวนะคะทั้งเจ็ดสามทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะ แคปหน้าจอกันไว้เนาะค่ะพี่น้องคะเอาเข้าไปเบิ่งแนวทางของเลขชุดนี้นะคะ โชว์ล่างเนาะค่ะก็เป็นล่าง เพื่อนไห่เข่ามาสองงวดติดเนาะค่ะ กะเด่นที่เก้านะคะก็ออกหายมาจับคู่กับมีเก้าสามกับเก้าเก้าเนาะค่ะงวดนั่นก็ออกที่เก้าเก้านะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนาที่ผ่านมาก็เด้งเด่นศูนย์เนาะค่ะพี่น้องคะก็จับคู่ให้ศูนย์สองกับศูนย์เก้านะคะ ผลปรากฏว่า กะไปออก ตรงกับข้างล่างในงวดที่ผ่านมาก็คือศูนย์เก้าล่างเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เขาทั้งเลขเด่นและก็เลขจับคู่เนาะค่ะ สรุปล่างสองชุดตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกโชว์ล่างเพิ่นให้เด่นก็คือ สามนะคะเด่นสุดๆก็ตามที่สาวผู้พานได้แจ้งพี่น้องได้บอกพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะว่าเลขล่างงวดนี่เด่นมากเลยยืนหนึ่งก็คือเลขสามเนาะค่ะเพิ่นจับคู่มาให้ก็คือสามสี่สามแปดนะคะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องของสาวผู้พานนะคะเป็นสายวิ่งสายรูดก็เอาสามไปพิจารณาเนาะค่ะ ถ้าจับคู่กับเป็นสามสี่สามแปดนะคะก็ลองพิจารณากันเบิ่งในงวดนี้เนาะค่ะ ก็จะเด่นมากเลยนะคะพี่น้องคะก็คือสามนะคะ เอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเอาค่ะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะนี่ก็เป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะค่ะที่สาวพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะให้เอาไปเป็นแนวทางเอาไปเป็นข้อมูลเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดไปเลยนะคะพี่น้องคะพอไก่ฮอดมือประกาศผลรัฐบาลอาจจะหาซื้อบ่ได้เนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะจากใบสองใบนะคะ เอาพี่น้องคะเข้าไปเบิ่งแนวทางสุดท้ายกันนะคะเป็นเลขสามตัวหางเดียวเม็ดเดียวเนาะค่ะ ก็คือชุดเม็ดเดียวเลยนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะค่ะก็เป็น สำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเป็นเลขซองเนาะค่ะ เพิ่นให้มานะคะก็คือเก้าศูนย์สองเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบตัวเลขชุดนี้ก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะฝ้าวไปหาซื้อหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องคะตัวเลขชุดนี้ ดังมากในงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็ ยังดังอยู่เหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปพิจารณากันเนาะค่ะเอาพี่น้องคะสาวพานก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ